ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ ยี่สิบเจ็ด การสอบเริ่มต้นขึ้น หลินหมิงผ่อนลมหายใจออกมาอย่างช้าๆด้วยความโล่งอกเขาติดอยู่ที่จุดสูงสุดของขอบเขตฝึกกายขั้นที่หนึ่งมานานแล้วและเหลือเพียงก้าวเล็กๆเท่านั้นที่จะไปถึงขั้นที่สองต่อให้ไม่มียาละมั่งทองเขาก็คงใช้เวลาเพียงไม่กี่วันในการเลื่อนระดับสู่ขั้นที่สองอยู่ดี ขอบเขตฝึกกายขั้นที่หนึ่งคือการฝึกความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อซึ่งพลังธาตุแท้จะกระจุกตัวอยู่ที่กล้ามเนื้อเป็นหลักแต่เมื่อเข้าสู่ขั้นที่สองพลังจะเริ่มแผ่ซ่านและกระจายไปทั่วทุกส่วนของร่างกายไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นแต่ความทนทานของร่างกายก็จะยกระดับขึ้นด้วยแม้มันจะไม่ ทำให้เขาเป็นอมตะแต่อย่างน้อยดาบที่เคยแทงเข้าได้ง่ายๆในเมื่อก่อนตอนนี้อาจทำได้เพียงสร้างบาดแผลตื้นๆเท่านั้นประสิทธิภาพในการต่อสู้ของเขาย่อมเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทว่าจูเหยียนนั้นอยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นที่สามมาตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วแม้ตอนนี้หลินหมิงจะเข้าสู่ขั้นที่สองด้วยอานุภาพของเคล็ดวิชาโกลาหลธาตุแท้แต่เมื่อเทียบกับจูเหยียนแล้วช่องว่างระหว่างพวกเขายังคงกว้างใหญ่เกินไปยิ่งไม่ต้องพูดถึงเวลาครึ่งปีที่จูเหยียนได้ฝึกฝนเพิ่มขึ้นเขา เป็นอัจฉริยพรสวรรค์ระดับสี่ความเร็วในการฝึกตนย่อมรวดเร็วไม่แพ้กัน แม้เขายังไม่ได้นอนแต่เพราะเพิ่งทะลวงระดับมาหลินหมิงจึงรู้สึกสดชื่นและไม่มีอาการเหนื่อยล้าหรือมึนหัวเลยแม้แต่น้อยเขาออกวิ่งไปข้างนอกมุ่งหน้าสู่เทือกเขาโจวทันที หอชิงหมิงอยู่ห่างจากป่าละเมาะที่หลินหมิงใช้ฝึกซ้อมประจำอยู่หลายลี้แม้จะวิ่งด้วยความเร็วเต็มสูบก็ยังต้องใช้เวลาชั่วทูบไม่หมดสองดอกในการข้ามผ่านระยะทางนั้นแต่ตอนนี้เมื่อเขาบรรลุขั้นที่สองแล้วเวลาที่ใช้กลับลดลงเหลือไม่ถึงครึ่งหลินหมิงรู้สึกปิติยินดีอย่างยิ่ง เมื่อถึงจุดฝึกประจำหลินหมิงโยนย่ามลงบนพื้นในนั้นบรรจุวัตถุดิบทำยาและผ้าพันแผลเอาไว้ยาเหล่านั้นไม่ใช่ของราคาถูกแต่เป็นสมุนไพรหายากล้ำค่าแม้แต่ผ้าพันแผลก็ยังถูกแช่ในน้ำสกัดจากหญ้ากระดูกดำเพื่อให้ผลในการรักษาเป็นพิเศษด้วยยาที่หรูหราเช่นนี้เขาจึงไม่ ต้องกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บภายในอีกต่อไปหลินหมิงจึงสามารถฝึกฝนได้อย่างเต็มกำลัง หลินหมิงกินยาเม็ดรวบรวมวิญญาณเพื่อเพิ่มความเร็วในการดูดซับพลังธาตุแท้จากนั้นเขาเริ่มฝึกฝนทั้งเคล็ดวิชาโกลาหลธาตุแท้และเคล็ดวิชาต่อสู้เส้นชีพจรเทวธรรมควบคู่กันไป ในทวีปเทียนเหยียนผู้ที่ฝึกวิชายุทธจะมีความแข็งแกร่ง หนึ่งพัน จินจะถูกนับว่าประสบความสำเร็จขั้นต้นหลังจากนั้นนักยุทธจะก้าวผ่านขั้นตอนผลัดเนื้อเปลี่ยนกระดูกและเชื่อมชีพจรเมื่อการฝึกกายเสร็จสมบูรณ์ความแข็งแกร่งของนักยุทธจะสูงถึง แปดพัน จินและสำหรับคนส่วนน้อยที่เกิดมาพร้อมพลังเทพประทาน พลังของพวกเขาอาจสูงถึง หนึ่งหมื่น จินได้ นี่คือขีดจำกัดของพละกำลังต่อให้เป็นยอดฝีมือก่อนสวรรค์พลังดิบของพวกเขาก็จะไม่เพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้พวกเขาทำได้เพียงยกระดับพลังธาตุแท้เท่านั้น ทว่าหลังจากบรรลุระดับเซียนเทียนรวมถึงระดับที่สูงขึ้นไปพวกเขาจะเริ่มทำความเข้าใจพลังธาตุแท้และฝึกฝนจิตวิญญาณนี่จึงจะถือว่าเป็นมรรคาที่ถูกต้องของวิถีแห่งยุทธ แต่ในเคล็ดวิชาต่อสู้เส้นชีพจรเทวธรรมกลับบันทึกไว้ว่าพลัง หนึ่งพัน จินนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นฝึกควรมีพลังถึง หนึ่งหมื่น จินและผู้ที่ประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยควรมีพลังถึง หนึ่งแสน จิน ส่วนพลังของผู้ฝึกตนระดับสูงสุดนั้นไม่อาจประมาณค่าได้หากพวกเขาเปิดทวารทั้งแปดหลังจากวังเก้าดาราร่างกายจะสามารถหยิบยืมพลังจากสวรรค์และปฐพีได้เพียงก้าวเท้าก็ทลายภูเขาเพียงหมัดเดียวก็แหวกนภา พลังระดับนั้นไม่อาจบรรยายด้วยตัวเลขแสนจินได้อีกต่อไปมันต้องเป็นระดับล้านจินขึ้นไปเท่านั้น เมื่อหลินหมิงเห็นสิ่งนี้ในความทรงจำเขาแทบไม่เชื่อสายตาหากมันแข็งแกร่งกว่าปกติสักสองสามเท่าเขาก็พอจะเข้าใจได้เพราะนี่คือมรดกตกทอดนับล้านปีจากดินแดนแห่งเทพ แต่ความแตกต่างกันเป็นพันๆเท่านี้มันช่างเหลือเชื่อเกินไปในความทรงจำเขาระบุว่าในสำนักเหล่านั้นแม้แต่คนกวาดถนนตรงทางเข้าหรือเด็กตัวน้อยที่วิ่งเล่นกันอยู่ก็ยังมีพละกำลังหลายหมื่นจินส่วนศิษย์สายตรงนั้นพลังย่อมสูงกว่าแสนจินแน่นอน ความทรงจำเหล่านั้นช่างละเอียดลอจนหลินหมิงจำต้องเชื่อแม้จะเอาแม่ทัพฉินเซียวมาเปรียบเทียบเขาก็คงไม่คู่ควรแม้แต่จะเป็นคนกวาดพื้นในสำนักเหล่านั้นเสียด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามพลังระดับนั้นยังอยู่ห่างไกลจากหลินหมิงมากนักเพราะหากกล่าวว่าก้าวจากระดับผลัดไขกระดูกไปสู่เชื่อมชีพจรนั้นยากแล้วก้าวจากการผลัดไขกระดูกไปสู่การเปิดทวารทั้งแปดและวังเก้าดารานั้นยากยิ่งกว่าหลายเท่า ในความทรงจำระบุว่าศิษย์จำนวนมากในสำนักเหล่านั้นก็ยังติดอยู่ที่ขั้นนี้หากเปรียบกับอาณาจักรเทียนอวินแล้วความยากของมันคงยิ่งกว่าการเลื่อนระดับจากก่อนสวรรค์ไปสู่เซียนเทียนเสียอีก หลินหมิงสูดหายใจลึกพลางสลัดความคิดที่ไกลตัวออกไปสิ่งที่เขาต้องทำในตอนนี้คือฝึกฝนพื้นฐานของเคล็ดวิชาต่อสู้เส้นชีพจรเทวธรรมและบรรลุระดับการฝึกกำลังที่เรียกว่ากระแสไหมไหลลื่นปลงหลายซิ้วให้ได้ ระดับกระแสไหมไหลลื่นคือการที่สามารถต่อยต้นไม้แล้วเปลือกไม้ภายนอกไม่ระคายผิวแต่เนื้อไม้ภายในแหลกเหลวเป็นผุยผง ทว่าความทรงจำของผู้อาวุโสในจุดนี้ค่อนข้างพร่าเลือนหลินหมิงที่ยังไปไม่ถึงระดับนั้นจึงทำได้เพียงพยายามถอดรหัสความลับเบื้องหลังมันด้วยตนเอง ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองเทียนอวินมีกองทหารยามติดอาวุธยืนเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเยาวชนในชุดผ้าไหมชั้นดีมีดาบยาวล้ำค่าเหน็บอยู่ที่เอวยืนรอใครบางคนอยู่ที่ระเบียงทางเดิน เมื่อเวลาผ่านไปชั่วทูบไม่หมดหนึ่งดอกชายหนุ่มในชุดเกราะโซ่ถักและหมวกเหล็กก็เดินเข้ามาที่ปลายโถงเขาดูมีอายุยี่สิบต้นๆแม้ท่าทางจะไม่ดูเป็นเชื้อพระวงศ์แต่ทุกย่างก้าวกลับมั่นคงลมหายใจสม่ำเสมอบ่งบอกว่าเป็นยอดฝีมือ เด็กหนุ่มชุดผ้าไหมเห็นดังนั้นก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจและรีบเข้าไปต้อนรับทันที ท่านพี่ท่านกลับมาแล้วท่านพ่อต้องดีใจมากแน่ๆท่านพ่อพอใจกับผลงานของท่านที่ชายแดนตลอดสามปีที่ผ่านมามากเลยขอรับ เด็กหนุ่มชุดผ้าไหมคนนี้คือคนเดียวกับที่เคยพนันแพ้หลินหมิงจนต้องเสียเงิน หนึ่งพัน ตำลึงทองและถูกเรียกชื่อย้อนหลังหวังอี้เกานั่นเอง หวังอี้เกานั้นช่างน่าเวทนาแม้เขาจะพยายามปิดข่าวไม่ให้แพร่งพรายแต่ท่านพ่อของเขาก็รู้อยู่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านแม่ทัพหวังโกรธจัดมาก เขาไม่ได้โกรธที่หวังอี้เกาไปพนันแต่โกรธที่ลูกชายแพ้ยิ่งไปกว่านั้นยังแพ้ให้แก่เด็กขั้นฝึกกายระดับหนึ่งและถูกเรียกชื่อย้อนหลัง มันเป็นความอับอายขายหน้าต่อวงตระกูลอย่างยิ่ง หวังจูจูจึงสั่งกักบริเวณเขาเป็นเวลาสองเดือนและเขาเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ไม่นาน การถูกกักบริเวณสองเดือนนั้นเป็นนรกสำหรับหวังอี้เก่าเขาไม่ได้กินเนื้อไม่ได้ไปหอโคมเขียวไม่ได้พาสมุนไปรังแกชาวบ้านแถมยังต้องอ่านตำราพิชัยสงครามและทำการบ้านทุกวัน หวังอี้เกาเกลียดเรื่องพวกนี้เข้ากระดูกดำและทั้งหมดนี้เป็นเพราะหลินหมิง เขาไม่อาจกล้ำกลืนความคับแค้นใจนี้ได้เลย แต่หวังอี้เกาก็ไม่รู้วิธีจัดการกับหลินหมิงเขาไม่มีอำนาจสั่งการกองทัพจริงๆและตัวเองก็สู้หลินหมิงไม่ได้ส่วนพวกเพื่อนเลวๆของเขาก็ไม่มีใครเป็นคู่มือของหลินหมิงสักคนยิ่งไปกว่านั้นท่านพ่อยังตัดเบี้ยเลี้ยงเขาจนไม่มีเงินจ้างคนเก่งๆมาจัดการพูดง่ายๆคือเขาทำอะไรหลินหมิงไม่ได้เลย จนกระทั่งวันนี้พี่ชายของเขากลับมาหวังอี้เกาแทบจะร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจเขารู้สึกว่าโอกาสมาถึงแล้วจึงมารออยู่นานเพื่อที่จะฟ้องพี่ชาย หวังอีหมิงมองดูน้องชายที่น่าเวทนาทั้งสองเป็นลูกจากภรรยาเอกมีพ่อแม่คนเดียวกันเขาย่อมรู้นิสัยน้องชายดีเขาเอ่ยขึ้นว่าเจ้ามารอข้าเพื่อจะพูดเรื่องที่เจ้าพนันแพ้สินะ ท่านแม่ทัพหวังเคยบ่นและลงโทษหวังอี้เกาเรื่องนี้ให้เขาฟังแล้วเขาจึงรู้เรื่องดี หวังอี้ก็เงยหน้าขึ้นท่านพี่ช่างรอบรู้นัก ท่านไม่รู้หรอกว่าไอ้เด็กนั่นมันโอหังแค่ไหนตอนแรกมันทำร้ายคนรับใช้ของข้าและยังโกงพนันอีกไม่เพียงเท่านั้นมันยังดูหมิ่นตระกูลทหารของพวกเรา หวังอีหมิงฟังแล้วก็รู้ทันทีว่าน้องชายจอมกะล่อนกำลังแต่งเรื่องเขาพูดขัดอย่างรำคาญว่า พอได้แล้วเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือไงว่าเจ้าต้องการอะไร เจ้าอยากให้ข้าไปแก้แค้นให้เจ้าใช่ไหม ท่านพี่คือวีรบุรุษที่ไร้ผู้ต้านการจัดการกับไอ้หมอนั่นสำหรับท่านก็แค่กระดิกนิ้วหัวแม่มือ หวังอีหมิงกล่าวเสียงเรียบข้าเป็นถึงนายกองทหารผู้ทรงเกียรติและเจ้าจะให้ข้าไปจัดการกับเด็กขั้นฝึกกายระดับหนึ่งเนี่ยนะ นี่มันมุกตลกที่ข้าควรหัวเราะตามไหม หวังอี้ก็ยิ้มแห้งๆขอรับมันอาจจะดูทำเกินกว่าเหตุไปหน่อยเหมือนเอาปังตอฆ่าโคม่าเชือดไก่ท่านพี่ท่านมีองครักษ์ฝีมือดีตั้งสี่คนไม่ใช่เหรอ ให้พวกเขาสักคนไปจัดการก็ได้ ท่านพ่อเป็นถึงผู้บัญชาการกองกำลังรักษาพระองค์ของเมืองเทียนอวินตอนนี้ราชบัลลังก์กำลังจะมีการผลัดเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาที่ล่อแหลมมากเจ้าจะให้ข้าใช้องครักษ์ของกองทัพไปจับกุมคนในเมืองหลวงงั้นหรือ เจ้าอยากจะทำเรื่องงี่เง่าแบบนี้จริงๆเหรอ เจ้าคิดว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไง ข้าว่ากักบริเวณเจ้าสองเดือนมันยังน้อยไป หวังอี้หมิงตวาดกร้าวแล้วไม่สนใจหวังอี้เกาอีกเขาหันหลังเดินจากไปทันที หวังอี้เกาถูกทิ้งให้ยืนจมกองความแค้นเขาไม่คิดเลยว่าแม้แต่พี่ชายแท้ๆก็ยังดูด่าเขาแรงขนาดนี้ เขากำหมัดแน่นและกัดฟันจนตัวสั่นบัดซบ ข้าไม่เคยได้รับความอัปยศขนาดนี้มาก่อนในเมืองเทียนอวินหลินหมิงถ้าข้าไม่ได้ทำให้แกพิการล่ะก็ข้าจะไม่ขอใช้นามสกุลหวังอีกต่อไป ตะวันขึ้นตะวันตกห้าสิบวันผ่านไปอย่างเงียบเชียบ ในเทือกเขาโจเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังฝึกมวยอย่างเชิงอยู่ท่ามกลางป่าละเมาะลมภูเขาโหมกระหน่ำแต่เสียงจากหมัดของเด็กหนุ่มกลับกลบเสียงของขุนเขาจนหมดสิ้น ปัง ทันทีที่เด็กหนุ่มชกไปที่เสาไม้เบื้องหน้าเสียงกระแทกดังสนั่นก้องไปในอากาศแม้เสาไม้จะถูกอาบด้วยยาสมุนไพรพิเศษเพื่อให้ทนทานขึ้นแต่มันก็หักครึ่งลงด้วยหมัดเดียว เมื่อหมัดจบลงโดยไม่รอให้ฝุ่นจางเขาฟาดแข้งลงมาและผ่าเสาไม้ออกเป็นสองซีก แม้ข้าจะยังไม่สามารถบรรลุระดับกระแสไหมไหลลื่นได้แต่ข้าก็ประสบความสำเร็จขั้นต้นของเคล็ดวิชาโกลาหลธาตุแท้ขั้นที่หนึ่งแล้วและระดับการฝึกกายขั้นที่สองของข้าก็มั่นคงมากพละกำลังของข้าน่าจะมีอย่างน้อย สองพันหกร้อย จีน เด็กหนุ่มคนนี้คือหลินหมิงในช่วงห้าสิบวันที่ผ่านมาเขาฝึกฝนอย่างหนักอยู่ในป่าเขาเขาไม่ขัดสนเรื่องยาล้ำค่าและได้กินยาเม็ดรวบรวมวิญญาณไปถึงยี่สิบเม็ดเพราะการใช้เงินที่มหาศาลนี้หลินหมิงจึงต้องขาอักขระจารึกไปอีกหนึ่งแผ่นเพื่อนำเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย ทว่าแม้จะใช้ยามากมายขนาดนี้หลินหมิงก็ยังไม่สามารถทะลวงเข้าสู่ขั้นที่สามของขอบเขตฝึกกายคือขอบเขตฝึกอวัยวะภายใน Visceral Training ได้เคล็ดวิชาต่อสู้เส้นชีพจรเทวธรรมนั้นเน้นการสร้างรากฐานที่มั่นคงแข็งแกร่งมันไม่ใช่สิ่งที่จะเร่งรีบให้ก้าวหน้าได้โดยง่าย ครบห้าสิบวันแล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันสอบเข้าสำนักยุทธเจ็ดแก้วล่าข้าน่าจะไม่มีปัญหาในการสอบผ่าน หลินหมิงพูดพลางหยิบเสื้อผ้าจากโขดหินใหญ่และเดินไปล้างตัวในลำธารอย่างรวดเร็ว ภายใต้แสงแดดจ้ากล้ามเนื้อของหลินหมิงเรียงตัวสวยและดูแข็งแกร่งสมมาตรผิวพรรณของเขาดูเปล่งปลั่งและเปี่ยมไปด้วยพลังสุนทรีของความแข็งแกร่งเขาเหมือนกับเสือดาวที่ว่องไวในจุดสูงสุดของพลัง หากมองแค่แผ่นหลังคงยากจะเชื่อว่านี่คือสรีระและจิตวิญญาณของเด็กหนุ่มอายุเพียงสิบห้าปี หลังจากล้างตัวเสร็จหลินหมิงสวมเสื้อผ้าและลงจากเขาเขาพุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็วราวกับเหยี่ยวล่ากระต่ายความเร็วของเขาเหมือนประกายไฟที่ว่าผ่านเพียงไม่กี่อึดใจเขาก็หายไปในป่าลึกอันไร้ขอบเขต สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ